สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะยามมื้อแลง
สบายดี จะอยากตายมันฮ้อน
สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยยามมื้อแลงวันนี้ป้าเมาอารมณ์ดีมากเลยค่ะ
อารมณ์ดีมาก
สบายดีพี่น้องทั้งต่างประเทศ อยู่สมองสบอน มื้อนี้ป้าเมาบ่ได้เดินทางไกลป้าเมาอารมณ์ดีมื้อเช้านี่ก็ไปทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ สาวแพงเฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง สู่ลูกสู่สามีกินสู่หลานกิน มันไปสายแล้วหลานชายน่ะมันไปสายแล้ว
ใช่ บ่ฮู้
จะถึงประเดี๋ยวมันสิเอาลูกเอาเมีย
บ่ได้ซ้อมมันก็แล้วบ่ฮู้ว่ามันไปใส่
บ่ได้ซ้อมมันมันแต่งตัวหล่ออยู่บ่เฮ้ย
แต่งโตคือสามกินข้าวนั่นแหละ
โอ้
คือว่ามันถอดออกบ่มันว่ามันฮ้อน
โอ้ ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อป้าเมามานี่ ป้าเมากะฮักกะ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนป้าเมาแล้วเนาะ ป้าเมาสิพาชมบรรยากาศด้านหลังพี่น้อง ปกติชมแต่ด้านหน้าเนาะมาชมด้านหลังแหน่เห็นว่ากะ หมากลำไยโคตรดกเลยพี่น้องเอ้ย โคตรดกเลย ดกแทบทุกต้นเลยปีนี้ อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้อง <coughs> ผัดหน่อไม้ใส่หมูหรือไก่
ไก่
เจ้าคือผัดหึงแต่สาวแพง
อย่ามันบ่สุก
โอ้ยเขาก็ผัดไก่ให้มันสีสุกๆจึงเอาหน่อไม้หวานลงตัว
ไก่ก็พัดแต่เฮิงได้จึงเอามาใหม่ลง
โอ้ยมันก็สุกอยู่แล้วแหละ ไปเบิ่งไปชมร้านหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่าน พาพี่น้องมาชมร้านน้อยพระเอกนางเอก น้องใส่ส่งอยู่บ่ลูก
บ่
ว้าย ปกปิดหน่อยสิ
นอน
อีล่าอีล่าสบายดีนะสิอีล่า
สวัสดีพี่น้องสวัสดีปลาลุ่มนะ
เห็น
ปั๊มคอเก่งเด้เอบุ้มปั๊มคอ
ฮะ
เก่ง
วันนี้ก็อ่าเล่นดื้อพี่น้องผม
อย่าอยากไปแย่งเด้
ผมเพิ่นดื้อบางแน่ผมรุดเบิด
เอาขังนั่น
สบายดีทุกค
สบายดีพี่น้อง
น เฮ็ดหยังเกาะน่ะ โอ้ ปั้มขอแขน
เอาไหม
เอ้าป้าเธอปั้มขอแขนกันมึงดูผม เอิดเอิดหนึ่งเอิดแน
เอ้ยอย่าเชื่อบุ้ม
่ แน่
เอ้บุ้มแข็งแรงเลย
เออ
อยากกินข้าว
เอาเพิ่นบ่แพ้ได้หอมแก้มเอื้อยหอมแก้มเอื้อย ของเพิ่นลงได้หอมแก้มเอื้อย หอมงามๆ หอมดีๆ เออรักนะจุ๊บจุ๊บป้าใหม่อีก <laughs> มากินละ เห็ดหยังน่ะ บ่มาจุ๊บแก้มเอ้ยบูมเหมือนเข้ม
คือ
โอ้ยน่าเกลียด
เป็นนักคือ
คือแท้ๆ ใช้ปกปกปกไว้ปกไว้ อะปกหำไว้ปกหำไว้ ปกหำไว้เด้อ ใส่ ล่ะน่าเกลียดไปม้วนปากอีก
อืม
โอ้ย เป็นยังหวังใดนี่รสชาติเป็นอะไร
รสชาติเกลียด
รสชาติเป็นอะไรไปจุบแก้มเอื้อย
เอ้ยฉีกไม่จ่าเขียว
เข้มบ่เข้มบ่
เออว่ะ
ห้อยคงเหือออกเนาะก็เข้มตัวเหือ คันจุบก้นแห่งสิคักแล้วเจ้าอันนี้แก้มซื่อๆ <laughs> ขนาดก็ขนาดแก้มยังเข้มเลยก้นสิจำได้ตัว จุบบ่ จุบก้นน้องบอสดู จุบก้นน้องดูคันแพงน้องอ่ะ
อย่าอย่าเป็นคนไม่ดี
อีละ
ที่ที่เธอ
แล้ว
ห้องเพลงก็บ่ถือ
เห็นจะมาถูก
ห้องเพลงก็ไม่ถูกต้อง นี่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  นี่นี่นี่เอาไฟมาแล้ว
ป๊าป๊ามาเร็วป๊าป๊าเร็ว ป๊าป๊าเร็ว
ไฟมาแล้ว
ให้กันเด็ก
เฮ้ยอย่าเล่นลาดรถได้ลูก
อย่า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 โดดอย่าหนัก
อุ้ย เออ
โอเวอร์ไปหรือเปล่าเธอ โอเวอร์ไปหรือเปล่า บ่ล่ะ ยังคือโอเวอร์แต่แล่นลัด โอ้ ไผมาล่ะ ไผมา ไผมา
ป๊า
หืม
ป๊าป๊า
ป้าป้ามา
เออหยุดอยากจะเป็นแบบนี้
ผมเพิ่นนะพี่น้อง บ่แม่นบ่มัดให้ได้พี่น้องมัดวังเว้นนี่ดื้อ
คิดถึงมากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ คิดถึงขนมใช่ไหม โอ้
พูนพ่อเพิ่นมาพ่อเพิ่นมา
สบายดีพี่น้องสบายดีตั้งแต่อยู่รถกูแหละ ไอ้
ไผสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ใช้ได้ยังมา โอ้ได้แต่อาหารญี่ปุ่นกับเกลือ
โอ้
อาหารญี่ปุ่นกับเกลือ
หนักหนัก หยุดหยุดมันหนักมันหนัก ของอีหลาน่ะมันหนัก
ซื้อกระสอบถือกอยู่บ่
ฮะ
กระสอบน้อยได้ให้ซื้อนะ
ไหนนะ
อืม
โอ้โห
ไม่ใช่ทุกกระยะ
เป้ากระสอบใหญ่มากมันก็คือเก่าแล้วบ่ได้อึดกระสอบเนาะ
เอามายังกระสอบน้อยๆ
บอส น้องบอสน้องบอส บอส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  บอสเอ้ยบอสอยู่คนเดียวบ่ลูกบ่ บ่ อยู่คนเดียวบ่ เอื้อยเพิ่นป้า อยู่คนเดียวหรอ ไทยลูกอยู่คนเดียวบ่ เอื้อยไปขายของบ่ลูกบ่ป้าป้า ป้าน้องบอสบ่ ดาได้ยัง
ได้ขนม
น้าใช้ได้ขนมยัง นั่งลงนั่งลงดีๆ
นี่อย่าเห็นมา
เฉยขึ้นแน่ผมค่ะ
คุกกี้นี่มันมีอย่างมาผักนะ นี่นะ
ชื่อยังขนมค่ะ
ขนมคุกกี้
คุกกี้ อ้าวมันโดนหัวน้องนะมันคุกกี้นะใช่วะ
กินไหมนางเค็ม
ไปอีกแล้ว มากินแน่
<laughs> จีนางเค็มตอกหนึ่งไหมไหมเสร็จหนึ่ง
โอ้ยเขาปลาบักหำ ปลาน้องบอสไว้เอื้อยไปค้นของแล
แล้วเช้าจะบาดได้แล้วเขานะ
้ว
เออบ าดได้แล้ว นี่เอาเขาเขาต้นหอม ห่าง
ไปมีผู้อยู่น้ำน้องเลย
มาคนบ้า คนมาม่า เป็นคนมาม่า
ไปอยากได้ฟอร์ดแล้วก็ไอ้ผู้ที่ดอนเสือเด้อ มาแล้ว เฮ้ยแม่ถามมาตามหาอะไรเผื่อหรอผู้ที่ดอน ไปว่ะ มีคนมาตามหาอะไรโอ้เพลงเด้อ
รถล้มรถล้ม
มาเอารถขึ้นเลย
ป้ามันมึงม้ามึงก่อเหตุแล้วบอยไว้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 
ชิวชิวชิว
รถล้มมารถขึ้น
ชิวเจ้าหมาบ้าชิวชิวชิว
ยังก็เป็นนั่น
ไม่
ล่มปางงาง
ทำได้สิ่งก็ได้ลงง่ายๆได้รถ
ม้าเหตุ
เป็นยังมันสิบ่ลบมันตามมันก็ง่าย มันตามคนยุ่งแล้ว
ม้าเป็นเหตุม้าเป็นเหตุนั่นน่ะฟ้าน่ะตกเอาขึ้นเนี่ยบอย โอ้ยอย่าไปทดลองน้ำมันก็ยุ่มันก็ล่มแต่มันตำแห้งเนาะ อีละมาเอาหมวกขึ้นลูก
โอ้ยใช่ยะบ่
ทางซ้ายก็มีโอ้โตแยะ
อุ้ม
ดื้อแต่แต่อย่าดื้อแล้วกว่าลายตาเด้ ลายหูลายตาเด้ดื้อแต่แต่ มาใช้ขนมยังแซ่บบ่
ขนมขาไก่
มึงแหละมึงอะ ดื้อชูน่ะ เดี๋ยวอย่าไปคบกันอันเห็ดหลดจะล่ม
นางเข้มเขาไปให้แล้ว มียังเนี่ยเฮ้ยบ่ได้เลย
ไปอยู่น้ำน่องละ อยู่น้ำน่องน้องบ่มีเพื่อนให้นะ น้องบอส น้องบอส บักหล่าเอ้ย บอสเอ้ยอยากอาบน้ำบ่ลูกบ่ ล่ะอยากอาบน้ำบ่ บอสเอ้ยบอสบอสเอ้ยบอส บอสเอ้ย บอสเอ้ย สุดท้ายขอปิดคลิปนะเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อสิอุ้มเอาหลานก่อน <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องสะแพงเนี่ยเด้อ เบิ่งสบายสบายเพื่อนๆอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องคลิปกันเนาะบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ค่ะ สบายดี ขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมเด้อขอบพระคุณพี่ป้าน้าอาแล้วก็ ที่เขามารับชมตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดขอให้ร่ำให้รวยให้สุขมีสุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ